nhìn tầm mà và nhìn vào rồi mi nhòm tục <laughs> ừ. tục ôi bin bin ô nhạc chạp ý ừ. chuẩn như thương này cả nhạc như ở mi thương dù

สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสกูทุกคนนีนเดีต้องรับเขาสูช่องปลาแสงคนบ้านป่าเม่นี่กะคอยมาเชือ,อกับทุกคนแหลเขามาเลาะปลาเลาะห้ายิงนกเลยเม่นี่มาคนเดียวทุกคนคนเดียวคือเกาไม่นี่เขาขี่รถมาหอดบอลเขาเคยจอดแต่เกาทุกคนแหละเขาย่างมาจนหอดพี่ที่นั่นเขาเยอะเลาะไปนี่แหละพังเบื้องพ้นทุกคนแต่ว่าพ้นมีต๊ะเลยกะเยอะ ยหญ่กำดัเซื้อทุคนหาซื้อละกลับมืออื่นเช้าเลยจังมายามวันนี้ก็หาเลาะยิงนกไปก่อนทุกคนยันว่าได้แนวมือกินแรงทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาเลาะยิงนกกันทุกคนบอนเฮาเลาะก็จะเป็นแคมซ <4 S 1> นะทุกคนอยู่นี่ก็น้ำทุกคนน้ำยังคุณอยู่ีนตัวหัวคุณคุณนี่แม่เลยทุกคนสายน้ำเลยตัวนี้ เป,เป็นปีกปลาปลาไม้ไผ่ทุกคนนกเข้าห้องเดี๋ยวเราเลาะหางย,ยิงนกกดยิงนกกระเรียนท่านทุกคนเพราะว่ามันเป็นแคมสีเลยไปเดี๋ยวยีเลาะเราขึ้นเบิกถึงคุณทุกคนเสียงนกกดห้องเมื่อกี้นี่นกกดห้องอยู่ นกน้อยทุกคนไเดี๋ยวไปเจาะเบิงนกกดทุกคน,นห้องสิงเถิงนี้รถ Sạ này Sạ toàn sâu này lột Thôi Ngoài cây Bó mà toàn sâu này Thôi mà toàn sâu này Mình mà sâu à. เดี๋ยวเลาลองเตอคนทุกคนมันต้องแบบนี้ทุกคนนกกดทุกคนอยู่ได้ถึงพู้ปอโตเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บก่อนมันต้องแบบนี้แมมทุกคนไปเดี๋ยวไปหาก่อนทุกคนพู้ปอโต โหหรือพี่ตายังไม่รับทุกคนมาแล้วมาแล้วนำามาก็ได้ยิงโลดทุกคนนกกดนะมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเก็บก่อนมันต้องแบบนี้ทุกคน เติบอยู่ตัวนี้ทุกคนแต่ขอได้หมาเน,นี่ตัวนี้ตัวนี้จะเติบตัวนี้ตีนนี้ตีนซ้ำกันซ้ำกันกับตีนไกลเลยทุกคนตีนตีนเก่แย่ซ้ำกันเลยเนีย่แต่ขอได้หมาตัวนี้แล้วเติบแ,แต้มแรกทุกคนมานแหละแต่เราเก็บก่อนทุกคนจากนกเปอือห้องอยู่นนเมื่อกี้นี แอกแอกแอกดูทุกคนเดี๋ยวห่านำไปอีกหน่อยะนี้พอเอา,าเก็บตัวนี้ก่อนทุกคนไปมกกริวอะงันอย่ไก่ทุกคนมันยัง,ยม,ยงมีเห่ามานกกริวนกกริวมันรักทุกคนชีกมันห้องท้ะเพ่นเดี๋ยวต่อก่อนทุกคนต่อก่อน

ซึ่งนี่ทุกคนเขาเบิ่งนี้เป็นตามเล่าเล่าตะคู่วะเขาไปสุดกรนี่ทุกคนนี่เราซึ่งนี่แม่นแม่นลดแล้วเสียงไก่หันแต่เหาไม่ได้ไปผาะนี่ยอยู่ถึงนี่ก็ไก่หันนี่แต่มันอยู่คนละผาทุกคนทางหืนหนาก็นี่แหละเข้ามาให้เขาไปเดี๋ยวเหา รอหึ่นนี่ทุกคนไปวันนี้กะย่งางไปหารถก่อนทุกคนไปห้าบาาอลหัวจรรถแต่ไปหาเอาวนะันนไงเอาแล้วกบไปหาซื้อทุกคนเพราะว่าย่านมันคนะ่ำอยู่นะค้ำหลายย่านพุทโต๊ะเลยย่างาทุกคนเมือ่อฮอนเฮินก่อนพุ่งย่างตกไข่แน่ทุกคนทว่า มตกม่ำเลยโอ้ยลำบากทุกคนทางใหญ่ลีมือกันแต่ว่าพุ่นพ่นตกมือคำเลยมืออื่นมาแหละขี่เหอหมาใครแน่ทุกคนมันจกสบายขี่เหอกะขี่รถมาแล้วโอ้ยลำบากทุกคนถางปืนแหงไปไปหารถก่อนทุกคน มอยอยู่มีเห็นนกสิทุกคนเดี๋ยวไปทางนี้บ้างกว่าะได้มาฮอลดลถเลยทุกคนเชือะกลับกะจักจะได้เชือหรือบอ่อทุกคนเพราะว่าเขาลเลาะเบิ้งเมอกี้นี่กามีเห็นของนู่เปื้อทุกคนหญ้าอะไรหนางนี้นะของนูน่นามพลนะเลาะฮาจดเมื่อกะมีเห็นคองมันเมื่ออ,อ,อื่นกะย่านได้เวแน่ทุกคนจัก็ะได้ชือหรือบ่อลัออลกับกนะ เดี๋ยวพังเบิ้งทุกคนบางทีกกไม่ได้เชื่อบางทีก็ได้เชื่อทุกคนมื่อกี้ก็ได้อยู่ทุกคนมืออื่นย่านไปเว่เนี่ยมื่อืืนได้เื่อหรืบบอบ้กับ มเมเชื่อกับญาติทุกคนเดี๋ยวมือหน้ายังมาเซรืรออีกเลยเดี๋ยวนั่งพักผ่อนแหละบางทีจะเลาะต่อทุกคนลองคิดเบื้องก่อนว่าจะเื้เอหรือมีเซืรอระกับเอาเน้นเลือกตัดสินเจอเลยทุกคนไม่ได้เซืเซอ่อเสียกลับเหมือนนี้ยกเลิกเสืยอ,อทุกคนดี่เอาไปเลาะตอทุกคนเพราะว่ามืออื่นญาติมายามมิทันทุกคน ยันได้ไปเอิเวทุกคนและย,ยันไม่ได้มายามเดีย๋ยวไปเลาะเบิงนกต่อทุกคนไปเลาะในหนึ่งเดวกะออมือทุกคน เสร็จ้อยอีแล้วทุกคนพี่นกเริงทุกคนมีนกเริงกับนกกระรี่อยู่ทุกคนอย่างข้างอยู่สีเหลืองๆจะเขาจะเอาวิธีเรือเอามันทุกคนยิงซ้ำมาวะมีนกเริงกับนกกระรี่อยู่ทุกคนเหลืองๆเพราะว่าเติมดือนกกระรี่อยนิดนึงมีนกเริงกับนกกระรี่อยู่ทุกคน ยังค้างอยู่มีนกเลื่องกับน,นกก,นกระเรียนเลยเบื้องก็คือคือว่าเติบดิงนกกระเรียแน่หนึน่งเดี๋ยวหาวิธีเอาก็นมันไม่ยอมตกอยู่ทุกคน lương thư nàng thử tụi con bực kia này Nhìn tầm mà nừng vào bị rồi Mì nhỏm tục Để phải ha máy có nhìn hơn tòi hơi Lữ đi Lữ đi Nhạ đi đi Ừ. nhưng bia thắp tải đấy chắp màn màn ăn đi ừ. tải hai nọc lương đi thôi này th <coughs> <coughs> ừ. tốc tốc ôi bên bên ô oh, nhạc chắp y ừ. <coughs> chuẩn như thương này cả ยังยอือเอามีเทิงอยู่ชุกเติมขึ้นมากันเมตายง่ายจับมามันนึ่งเดี๋ยวหาวิธีดึงเอาก่อนอ,อบินละวจับไปเดี๋ยวลงเอาก่อนคือชิงง่ายยู่เดอกบันนี่ อย่าจับนี่มาจับพี่นี่นมันคือดินนะบ้านี้เดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยต้อยเอาเดี๋ยวลงก่อนโอ้ยมาหอนแล้วทุกคนนี่จักถือ,อเชิญมันทุกคน

นกมหัศพียังไดนกกระต้งทุกคนนกกระต้งหรือว่านกกระโดกทุกคนเดี๋ยวตามปืนก่อนทุกคนนกกระโดกนกกระโดกตามปืนก่อนตั้ปืนก่อน có độ nó leo lưỡi tụi khuôn nó cơ tông à hóa má gốc kì này mì hên lựu tăm bự leo phần leo vấp nghe nghe tiếng lưỡi bay to tụi khuôn bay อยู่ว่าจะห้ามนี่บ่ห้ามนี่ไปหุ่นมาวะไปเดี๋ยวไปทางนี้ได้ทุกคนถ้ามีเห็นทางนี้แหละพุ่นอย่างก,กลับไปหารถพุ่นทุกคนโอ้ยทุกคนพลาดจนได้โอ้โนอกกดอีทุกคนมันอยูช่วงขล่ะโอ้ยอย่าให้นี่ทุกคนปืนนี่ บาดมันดังบาดดังแต่ละบ้านนี่มีคือกันทุกคนบาดบาดบิดดังทุ่มบาดบิดดังแงดโอ้สุดาแหงอะไรเมื่อกี้บล็อกไงหนึ่งนกกดทุกคนทวนัลย์ยิงถืออีบันนี่นะถือว่ามือ่อไหร่นะม่านคูณชองทุกคนโอ้บิดไปพุ่งมอยนืนนั่กะคำเลยทุกคนตอนนี้กะห้าโมงปลายเลยทุกคนหกโมงจะได้กะ จะเริ่มมืดแหละเดี๋ยวเอาบางทีจะย่างไปหารถก่อนบางทีก็ออดมือเลยบางทีก็เบิ่งสถานการณ์ทุกคนถ้าว่าเป็นตานำก็บน,นำถอามีเป็นตานำก็บมือทุกคนไปสิได้แห้งดีทุกคนถือว่าพลาดดีโอ้ยตายเลยไปขอกลับมาฮอดรถเลยทุกคนออกมาเลยบอสเดี๋วเอาไปห้าหญิงเมื่อกี้นี้กัน ไม่นี้ก็ไม่ได้เปื้อลายทุกคนนกเริงคิดว่านกกระรี่อยู่ตัวผู้ว่ามันต่อนคางอยู่ถึงนะกระโตซ้ำกันเลยคึดเบิื้องเอา้าคั้งนี้แม่นนกกระรี่เกิดเป็นนกเรืองขนเปลวว่ะปีมันดำดำทุกคนกลับนกกดทุกคนอย่าให้แหงนี่ตัวผู้เบิกี้นี่ก่ะขมีกะ มันคูนซองนกกดทุกคนสุดาแหงอันนี้พูทักนันซื้อลูกปืนเพิ่มอีกแล้วทุกคนก็บว่ามันอยู่ชูงแน่ยิงมีถือเมื่อกี้นี่กะยันว่ามันบาดเจ็บอยู่ทุกคนผัวเฮายิงตุ่มวันหนึ่งหละมันบินมันบินแบบไม่ได้แหงในทุกคนพอมันเจิดไปเลยนะกันว่านำนี่ครับมันเจิดไปไก่พุทักกี่นำเนี่ยเลย ก็รีบบอปะ <c oughs> นี่ <c oughs> แต่มวันนี้กะือว่าโอเคอยู่ทุกคนสองตัวเบาๆ,ๆมอนี่กดอย่างในฮุนโบยูน่นี่ตุ่มมาเดี๋ยวตกปู้โหลด <c oughs> นกเลืองงามอันนี้นกเลืองม่ตตายง่ายนกอันนี้ทุกคนตายโคตรง่ายถือเลอกยก็ยาก Tải nhạc nụ cười như thế này Tải nhạc Điều kép quanh tất cả Ở mười tháng nghìn ạ สกนกกระโดกห้องอยู่ผ่านมันเป็นคนละพราสีหละนกกระโดกมันยู่ผ่าพ้นทำอิดทำอิดได้ยิยนเสียงห้องอันนี้แหนมเอ็งผมมีเห็นจากไปต่อหรือไปไหวพวกอะกับมาถือเต็มบอลลมาไม่ได้ซื้อซะ หนุ่งล่ยหรือวะ มาเคอยี่หอดบ้านเลยทุกคนขึ้นไปนิดนี้กับหอดบ้านเลยสําหรับคลิปนี้กะไม่ได้เปิดไลฟ์ทุกคนขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนสําหรับคนที่เข้ามาติดตามมาแล้วชมกับขอขอมกขอเจอไลฟ์ทุกคนดีดีมีแหงมัจชูทุกคนเออ้อ